นี่ครับทุกคน หลังจากแก้งานสระเสร็จครับ โอ้โห ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาครับว่าล้ำที่อย่างนั้นอย่างนี้ครับ โอ้ เราก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ล้ำที่ใครทั้งนั้นแล้วนะครับผม มาแล้วเราก็จะมาเก็บงานสุดท้ายครับ คือการวางท่อนั่นเองครับทุกคน นี่ต้องวางท่อเอาน้ำเข้าสระนะครับ เพื่อจะได้มีน้ำใช้กันทุกครัวเรือน อันนี้น่าจะเป็นน้ำใช้ในหมู่บ้านนะครับ เป็นเหมือนน้ำประปา น้ำอะไรนี่แหละครับทุกคน นี่ เอา อันนี้ก็ยกแผ่นลีนมาก่อนครับ แผ่นลีน แผ่นลีน วางเสร็จปุ๊บก็จะวางท่อครับ ต้องวางแผ่นนี้ก่อนครับ มาตรฐานผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ แบบเนี้ย น่าจะงานหลวงนี่แหละเขาทำกัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ มันมีแผ่นแบบนี้ด้วย ปกติผมก็ถ้าวางท่อก็จะขุดแล้วก็รีดแล้วก็วางเลยครับ อันนี้ก็มีแผ่นนี้ด้วยก็แปลกดีนะครับ แต่ที่อื่นก็ไม่น่าจะแปลกครับ เพราะว่าเขาน่าจะเคยทำกันนะครับทุกคน ผมก็เพิ่งเคยเห็นงานนี้เลยครับ ที่มีแผ่นแบบนี้ครับ เอาไปเอาท่อไปด้วยครับ แล้วก็แผ่นลีนไปด้วยครับ นี่ไปเลยลูกพี่ โอ้โห นี่ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว หิ้วไปงี้เลย ทางเดินก็รู้สึกว่าจะน่วมๆครับ ไม่รู้จะจมหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ก็วางนี่ครับ เห็นไหม นี่ขยับเอาครับ มันก็ยากอยู่นะครับทุกคน <laughs> ยากตรงที่ใส่แผ่นไอ้นี่แหละ โอ้โห ดูอะ ขยับไปขยับมา ขยับซ้ายขยับขวาให้มันเท่ากันครับ ตัวนี้มันจะมีร่องตรงกลางครับ ให้วางท่อนะครับทุกคน ต้องวางให้ตรงครับ ท่อก็จะได้อยู่ตรงกลางเลย ขยับไปขยับมา โอ้โห กว่าจะได้ยากเหมือนกันนะครับทุกคน ต้องใจเย็นๆครับ งานมาตรฐานมันต้องใช้แบบนี้ครับ ดูครับ พี่มิมก็ต้องยืนโบกนะครับ ไม่งั้นไม่รู้นะ แล้วก็ต้อง <laughs> คนมือนิ่งๆนะครับ อ้าว นี่ครับ ต้องวางสามแผ่นเรียงกันแบบนี้ครับ เห็นไหม โห ใส่ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะว่าเขาต้องวางแบบนี้นะทุกคน ผมคิดว่าเขาเอาไอ้แผ่นนี้มาทำไม ตั้งเก้าแผ่น นี่ โห ตูดก็ลายหมดแล้วครับ มา นี่ก็วางนี่ครับ สามแถวครับ ไป เรียบร้อย วางเสร็จแล้ว เราก็ไปยกท่อมาเลยครับทุกคน นี่ครับ ยกไปแบบนี้เลย อื้อหือ หิ้วไปทีละสามอันเนาะ <laughs> เพื่อความรวดเร็วว่องไวครับ เราจะได้กลับบ้านกันแล้ว งานเสร็จเรียบร้อย อ้าว วางท่อเลยครับทุกคน เป็นไง เป็นไง ฝีมือไหม ตะตุง จัดไป เออ แซมบ่มาซอยจับเลยว่า อุ้ย ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ วางโลด <laughs> นี่ FC เขาจะได้ฮู้ว่าพ่อเฮ็ดงานนะ นี่ครับ ได้หลายท่อนแล้วครับทุกคน เอ๊ะ มาตรฐาน นี่ละ เรียบร้อยแล้วก็มายาแนวเลยครับ แจ๋ว